ยินดีต้อนรับเข้าสู่ David Beckham PLAYER MODE EP ที่ 2 เลยนะครับผม โอเคเรามาเข้าสู่ฤดูกาลแล้วจริงๆนะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับแมตช์แรกที่เราเจอเนี่ยเจอกับอาร์เซนอลก็เป็นศึกใหญ่เลยนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดต้องเรียกว่าเป็นการทดสอบแรกของเดวิด เบ็คแฮมจริงๆนะครับในการเล่นกับพรีเมียร์ลีกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้เดี๋ยวเราดูนิดหนึ่งนะครับว่า stat เรานี่ครับ physical อยู่ที่ 69 นะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่เนาะเลี้ยงบอลนะครับ 73 ครับ passing การส่ง 72 ครับ shooting 60 เท่านั้น แล้วก็การวิ่ง 76 นะฮะซึ่งหลักๆอะดูจากแบบสไตล์การเล่นเนาะเราจำเป็นต้องเพิ่มแบบพวก stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ จะสังเกตว่าทำไมผมเนี่ยไม่ค่อยได้วิ่งขึ้นด้านขวาวิ่งลงไปช่วยเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องเลี้ยง stamina นะครับตัวเรา stamina ยังต่ำนะเนี่ยอยู่ที่ 79 นะครับเพราะฉะนั้นเราวิ่งทั้งเกมไม่ไหวนะฮะ
Caballeros, you're safe this time, amigo, huh?
ว้าว โอเค ก่อนไปเล่นกัน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนทรงผมนิดนึงนะฮะ การเริ่มเล่นพรีเมียร์ลีกให้กับเดวิด เบ็คแฮม นี่เอาไปทรงนี้แล้วกันนะ โอเค มาลุยกันครับ เจอกับอาร์เซนอลครับในแมตช์แรกเลย
It's the opening day of a new Premier League season. Both teams will be looking to start quickly. You can feel the excitement in the air. All the action coming up next. Don't go anywhere.
มาครับมาอยู่ในแมตช์ครับ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ แมตช์แรกของเดวิด เบ็คแฮม แมตช์ objective ครับ แมตช์เรตติ้งกัน 7.5 นะครับ ต้องการเลี้ยงบอลสำเร็จนะครับ เกิน 35% ขึ้นไป แล้วก็ยิงเข้ากรอบนะครับ 2 ครั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องหาโอกาสในการยิงด้วย จอร์จินโญ่ส่งไปที่โคเรีย โคเรียวิ่งส่งกลับมาที่โอเรนการ์ด เดนการ์ด ชินเซนโก้ ชินเซนโก้ยังไงลงมาช่วยวาลานสกัดไปได้ครับ โอ้แล้วคาเซมิโร่ส่ง แล้วเอาบอลลง ดีอยู่แล้วโอ้โหแต่ลอย เอ้า อู้เวทฮอตเกือบครับ
Here is Fred.
แล้วชิปมาให้เรา เราเปิดโอ้โหเวทฮอตไม่มงฮะ ให้ส่งข้ามมาให้เรา แล้วส่งมาให้เราต่อบอลสวยครับ เราเปิดไปให้แรดฟอร์ดไม่ถึงฮะ โอเดนการ์ด โอเดนการ์ดไป โอเดนการ์ดไปเองเลยโอ้โหวิ่งมาได้ไกล ชาก้า แล้วยิงเฉยเลยโห จอจินโย แย่งได้ฮะ เวทฮอสส่งให้เรา เรามาจังหวะนี้ เราส่งคืนให้บรูโน่โอ้โห จนได้ฮะ โอกาสนี้เวสฮอตส่งให้เราเองเลยนะฮะ แล้วก็วิ่งต่อเนื่องเลย ได้แต่ยืนมองเลยฮะ นี่ครับบรูโน่เปี้ยงเลย โอ้โห แรมสเดลก็ได้ยินแต่เฉยๆมาแล้วครับประตูแรกของแมนยูไนเต็ดนะฮะ โอเดการ์ด มาร์ติเนลลี่ส่งมาตรงกลางโอ้ โหส่งรัวจัดครับมาร์ติเนลลี่ ชินเฟนโกยังส่งได้อีกแล้วฟัดโอ้โหเดเกอาครับโหผมก็ไม่ทันนะ ยอมรับเลยโหไม่ส่งเร็วจัดเลย โอเดการ์ดมา ฟัดเลยแต่ออกไปฮะ ซาวิก แล้วหมดครึ่งแรกไปฮะ ตอกส้นให้ดาโล เฟร็ด เราส่งให้เรา เปิดบรูโน่ได้มงโอ เปิดมา ได้มง แล้วติดอีกซ้ำอีกทีหนึ่งแรมเดลปัดได้ โอ้โห ส่งไปให้ ดาโล เปิดเบาๆให้เวสฮอตได้มงอีกแล้วครับ แล้วชิปข้ามไปให้บูโน่ฟัดโอ้โหยังไม่ได้ฮะ แย่งได้ฮะ แมนยูบุกคืนบ้างครับ ไปฮะ เพื่อนยังตามมาไม่ทันฮะ โอ้โหไม่ไหวฮะ ตัวเรายังเลี้ยงหมดเอ้าโอ้โหแรดฟอร์ดเกือบครับโดนแรมเดลยิงอัด เมื่อกี้เรามัวแต่มองนะมองว่าเพื่อนมาทันหรือเปล่า โดนแย่งได้ แล้วแรดฟอร์ดยิงเฉยเลยโอ้โหเกินไป โอ้โหนำเป็น 2-0 เลยฮะ ลูกนี้เกินไปจัด อะไรครับเนี่ย นี่ ส่งต่อโอ้โหแล้วซัดจากตรงนี้ เทนฮากปรบมือยอดเยี่ยมฮะ โอ้โห ไวครับเบนไว
Gabriel Jesus.
เชซุส
The kind of shielding play you expect from him.
ชากา
Gabriel Jesus.
โอ้แล้วส่งต่อสวยแล้วโคเรียปัดได้ผมเมื่อกี้ดู เอาได้ไหมเอาเฟรดโอ้โหคิดว่าได้ ติดอยู่ วิ่งจนเหนื่อยแล้วไม่ต้องเซฟแรงครับ จิมเบอร์ แล้วหมดเวลาครับจบไปที่ 2-0 ก็พยายามเล่นให้มันคล้ายตำแหน่งปีกที่สุดนะฮะมันอาจจะมีจังหวะที่แบบพุ่งขึ้นไปข้างหน้าบ้างนะฮะ แต่ก็เป็นจังหวะของทีมนะครับที่ต้องขึ้นไป ถือว่าสุดยอดเลยก็ Objective ไม่น่าผ่านหลายตัวอยู่นะ <laughs> นี่ครับ Objective ไม่ผ่านนะครับก็คือ Match Rating ต้องการ 7.5 ครับเราได้ 7.2 ครับแล้วก็ยิงเข้ากรอบ2ครั้งครับเราไม่ได้ยิงเลย <laughs> ไม่ได้ยิงเข้ากรอบเลย โอเค นี่ครับบางที Objective มันก็บังคับให้เราเล่น แบบนี้นะโอเคเรามา film training กันนะ Activity มีอะไรบ้างโอเคเราเน้น Heartbeat Point นะ แล้วเดี๋ยวเรา train อีกทีนึงก่อนนะฮะนี่เพิ่ม boost ครับเลเวล8แล้วฮะ ว้าวโอเคเรามีแต้มเพิ่มนะฮะเดี๋ยวผมจะเน้น หัวความเร็วประมาณนี้แล้วก็การวิ่งประมาณนี้อาจจะไหวนะครับอาจจะเพิ่มในส่วนของ crossing เนาะ เพราะอะไรไม่ได้เพิ่มเลย curve โอเคครบแล้วเป็น overall เราแต้มมา72แล้วนะ น่าจะดีขึ้นมาครับแมตช์ต่อไปอาการหนักแล้วครับแต่เล่นในบ้านนะครับเราเจอกับลิเวอร์พูลครับผมอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดลุยกันครับ
The pressure is on because he's starting for the very first time. All the action is live with us on EA TV.
มาครับผมวันนี้เราเล่นในบ้านนะครับต้องเล่นให้ดีนะฮะ
I'm talking, of course, about
เดวิด เบคแฮมในวัย
against Liverpool.
19 ปีของเรา match rating ครับต้องการ 7.5 ครับต้องยิงให้ได้1ประตูนะครับแล้วก็ต้องชนะหรือเสมอเท่านั้นนะฮะโอเคลุยกันครับแปลว่าแมตช์นี้เราต้องเน้นในการยิงหน่อยนะ
Casemiro plays with Fred in central midfield.
คูคูเรล่า
Weghorst is the striker.
แหมติดฮะ แล้วซัดได้เลยเวสฮอตโอ้โห ลูกนี้แบบว่ายังอึ้งๆอยู่เลยฮะ ต้องบอกว่าแบบเหมือน น่าจะเป็นบรูโน่หรือเปล่าพยายามส่งนะฮะให้เราแต่ไปติดกองหลังลิเวอร์พูลครับมันกลายเป็นตั้งบอลให้เวสฮอตยิงนะเนี่ยลองสังเกตดูฮะ เนี่ยคูคูเรล่าส่งมาติดหนึ่งที่ส่งเข้ามา ติดฮะ นี่ฮะ กลายเป็นจังหวะที่ดีของเวสฮอตเลย โอ้เนี่ย เรียบร้อยครับจังหวะแรกมาเลยนะโอ้โห เดียโก้ ส่งให้เรา ไปครับเบคแฮม โอ้เราได้อยู่ แล้วส่งให้บรูโน่ ปั่นติด เราเวสฟอร์ดยิงเลยโอ้เราขอโอกาสยิงบ้างครับ ส่งมาเข้าที่เตียโก้ ซาร่าเราต้องวิ่งตามครับ อาโนเจอคูคูเรล่ายังไง ไม่ได้ฮะ แล้วยิงยีกาปัดได้โอ้โหต้องเตะทิ้งฮะ เอ้า มาติดได้ครับอาโน เมอริโน่ไปอีกแล้วแล้วเปิดมาติดมาติเนส จอต้าส่งต่อให้ซาร่ายังไงเจอกองหลังแมนยูแหมไปไม่ได้ฮะ เราชิปเบาๆ เวสฟอร์ดส่งต่อให้แรดฟอร์ด ฟอร์ดไม่ยิงเองด้วยแล้ว ส่งให้คูคูเรล่า ท่านี้มันแบบสุดยอด โอ้โห ยิงได้เฉยเลยฮะ นี่ฮะ ยิงเองก็ได้ครับแต่เปิดโอ้โหแล้ว เหมือน scissor kick กลางอากาศเลยนะครับแบบสั้นๆคูคูเรล่า โอ้โหวันเล่แล้ว สวยงามครับ เรียบร้อย คูคูเรล่า คาซิมิโล มาร์ติเนส แล้วฟาบินโยทิมจากด้านหลังครับได้บอลอยู่ เราพลิกตัวส่ง ให้เวสฮอตแต่ล้ำหน้านะโอ้โหนิดเดียวครับ นี่ครับพลิกจากหนึ่งจังหวะแล้วโอ้โห นี่ล้ำเหรอวะ โอ้โห แล้ว ไม่ล้ำ เอ้าเราส่งให้เราเฉยส่งให้เราเฉย
Still got a few years left in him.
เปิดดู เลดฟอร์ดมงได้ครับโอ้โหได้ assist เลย โอ้โห มาแล้วครับ assist ของเราเปิดมุมฮะ ไม่เปิดมุมสิเปิดจากด้านข้างมาโอ้โห เงียบ แบบมีแข็งแกร่งอยู่ เราเปิดจังหวะสุดท้ายแล้วครับแล้วแรดฟอร์ดต้องชมแรดฟอร์ดแหละลูกเนี้ยคือแบบ วิ่งมาทุ่มสุดตัวเลยครับ แล้วมันโดดมาติดครับพลาดครับ โอ้โหครอปเซ็งฮะ เราช่วยด้านหลังครับลูเดสมาเปิดแต่ว่าติดนะ เรารีบโยนให้เราครับ เราขอบอล ส่งให้เวฟฮอตต่อ โอ้แล้วส่งอย่างสวยครับแล้วซัดโอ้โห อะไรวะเนี่ยลูกนี้เนี่ยโอ้โหบรูโน่ยิงฮะ นี่ครับกองกลาง ก็ยังยิงได้นะ <laughs> โอ้โห เงียบ หลบเราส่งให้เวสฮอตแล้วเวสฮอตส่งต่อมันโล่งมากเลยครับโอ้โหขึ้นไปสูงฮะ เฟอร์นันเดสบรูโน่ครับ เต็มเต็มครับเปี้ยงเลย โอ้โห วันนี้เอาสุดๆครับ เราหมดแรงแล้วครับนี่ครับวิ่งขึ้นลง เราส่งต่อ ปั่นดูโอ้โห เมอริโน่ ส่งไปติดจอตาต่อแล้วฟาร่าช้าไปหน่อยแต่ยิงเดกยาปัดได้ครับ
Roadblock in the way of that cross.
ข้ามไปฮะแล้วหมดเวลาครับเอาทีมเราไม่ผ่านอีกแล้วครับโอ้ เจอ2ทีมใหญ่ฮะ โอ้โหยิงไปเยอะจัดๆครับแมตช์นี้ของแมนยู นี่ครับปรบมือ นี่เพื่อน
That's what I'm talking about.
Now they want to talk to you.
นี่ครับเทนฮากอยากให้เราไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับ เบ็คแฮมครับ ว้า objective เรา ผ่านหมดนะครับขาดแค่การยิงจบสกอร์นะฮะก็ถือว่าโดยรวมโอเคเลยนะฮะ ดีมากเพราะเราชนะแล้วยิงได้หลายประตูด้วยกับทีมนะครับแล้วมี assist ด้วย โอเคครับมาต่อกัน <laughs> พอดีว่าผมเนี่ยหยุดคลิปไปครึ่งหนึ่งนะครับที่จบแมตช์ลิเวอร์พูลเนาะไม่รู้ว่า mood จะเท่าเดิมหรือเปล่านะ <laughs> ไม่มีอะไรทำครับก็ต้องฟิล์มไปก่อน โอเคครับทีนี้ เราก็มา training ครับ ว้าวเลเวล9ละมาดูสิ่งที่เราช้อปปิ้งได้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ซื้อ training boot นะฮะ ให้ครบนะโอ้นี่ 30,000 เนี่ยมันจะทำให้เราเวล up ไวมากขึ้นนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาอัพ player growth อีกนะฮะโอเคเราจะเน้น crossing ไปก่อนนะครับช่วงนี้ เราต้องเปิดบ่อย distance shooter เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยน perk นะครับจาก distance shooter เนี่ยมาใส่ physical strength นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ ball control นะครับการกระโดดต่างๆนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเราก็สามารถเปิด perk ที่ 2 ได้แล้วนะครับแมตต์ต่อไปครับเราเจอกับฟูลแลมนะฮะ ก็ลุยกันครับมาครับเรามาอยู่ที่บ้านของฟูลแลมนะฮะมาเยือนอีกแล้ว มาดูแมตช์ objective กันครับโดยส่วนใหญ่ทีมเล็กๆเนี่ยจะให้โหดๆนี่ไงครับแมตช์เรตติ้งต้องการ 8.5 ครับยิงเข้ากรอบ 1 ครั้งนะครับแล้วก็ regain possession นะครับ at least อย่างน้อย 4 ครั้งนะฮะ ลูคิกมิโทรวิชโดนแย่งได้ แล้วโอ้บูโน่ส่งมาให้เราสวย แล้วเราไป เปิดมาให้แรดฟอร์ดได้มงอ่ะ คาเซเมโรวาลาน แล้วเราขอบอลข้ามมาตรงนี้ครับ
General play made him the best player on the pitch by a long way.
แหม โอ้โหเวฟอร์ดได้มงครับ เฮ้อ โอ้เมื่อกี้ลุ้นอยู่เลยว่าบอลจะออกมาไหมจะเตรียมยิงฮะ <laughs> โอ้โห เอาจัดๆฮะ ลูกนี้มันเหนือความคาดหมายจริงๆนะ เนี่ย ดูครับ เปิด แล้วโอ้โหสองคนเอาไม่อยู่ครับ เลโนโมฟิตฮะ นี่ฮะ เรียบร้อย นำแล้วครับ1-0บิลสัน เอาโดนแรชฟอร์ดตัดบอลได้ แล้วเราขอบอลอีกแล้วครับ
Waited for, they might be in.
ส่งโอ้โห พยายามตัดเข้ามา เซนเทียส แล้วมิโทรวิช ฟูแลมครับบุกครับ มาครับ พาฟินยา เอา โดนตัดได้ครับ เราไป ต่อ เราเปิดไปที่แรดฟอร์ด ไม่ได้มงอะ ติดครับ ยิงอีกที่หนึ่งเดเกียปัดแล้วโอ้โห เราไปต่อครับ ไปต่อครับเบ็คแฮม เปิดโอ้โห ปั่นดู หมดไปแล้วครับครึ่งแรก โฟลมอน ลูคิก พาเลล่าส่งมาแล้ว ได้ลุ้นฮะ เราชิปข้ามไป
Wondered if they would get it over the line in terms of the deal. They've succeeded, Stuart.
ได้มงครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ ได้ลุ้นนะ เตเต้ โดนคูคูเรล่ายังแต่เอาแล้วไปพลาดครับแล้วฟัดโอ้โหเดเกอาปัดได้ครับ พลาดเลยครับลูกนี้ แต่เดเกอาเอาอยู่ ติดเอายังได้อยู่แล้วยิง ติดอีกทีนึงแล้วยังไง แล้วส่งมาให้สวยครับ ตัดเข้าไป โอ้โห
And the danger clear.
ยิงเฉยเลยโอ้
On the attack in the
โห มาที่มิโทรวิช แล้วเหนื่อยครับต้องพักก่อนแล้วมิโทรวิชจะยิงแล้วโอ้โหเดเกียเซฟอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โห ส่งกันแย่จะจัดครับกองหน้า โอเคครับแต่ก็ยังจบได้ดีครับ1-0เอาแล้วเราได้ Man of the Match ด้วยนะในแมตช์นี้ โอ้โหแต่ match rating เราไม่ถึงนะครับต้องการ 8.5 เราได้ 7.6 นะ เป็นช่วงปิดนะครับตลาดซื้อขายช่วงต้นฤดูกาลนะฮะแต่ว่าผมว่ามันไม่มีใครมาอยู่แล้วนะฮะสำหรับเรา โอเคครับ ต่อไปครับแมตช์สุดท้ายของคลิปนี้ครับเราเจอกับเซาท์แฮมตันนะฮะมาครับมาอยู่ในแมตช์ครับวันนี้เราเล่นอยู่ในบ้านด้วยนะฮะ ก็พยายามจะรีดฟอร์มของเบ็คแฮมออกมาให้ได้นะครับ match objective ครับต้องการ match rating 8.5 ครับ interception นะครับเหมือนตัดนะครับตัดการบุกของเขาครับ4ครั้งนะฮะแล้วก็ส่งให้สำเร็จ7ครั้งนะครับ โอ้โหชิปมาสวยครับ เปิด ได้มงครับโอ้โหแต่ว่าล้ำหน้านะ เสียดายครับเราบอลลงพลิกตัวแล้วเปิดโอ้โหแต่ล้ำไปแล้วเยอะเลยฮะ โรดิโก้ยิงติดนะฮะ เฟร็ด แล้วด้านข้างว่างแต่เวทฮอตส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังมีความแข็งแกร่งไปเองฮะ แค่ไปเอง เปิดดูแล้วแรดฟอร์ดได้มงเลยโอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับเรารอจังหวะแรดฟอร์ดมานิดนึงนะ โอ้ถือว่าเปิดได้เรื่องเลยฮะ นี่ครับวิ่ง เปิดข้ามเลยครับ โอ้โหมงสวนไปเลยฮะ นี่ ไปอย่าง ชนเสาด้วยครับผู้รักษาประตู โอ้โห เอาจริงๆเอาจริงๆ3ประตูใน4แมตช์แล้วครับของมาคาเลฟอร์ด ติดฮะ เราส่งมาให้เราสวยครับเราหาช่อง เราส่งไปเวสฮอต ยิงโอ้โหเซฟได้ครับ โอกาสยิงมานานๆที ชิปข้ามไป เปิดไปแล้วมาคัดได้มง โหแต่นี่ก็ คาบาเลโลนี่คือทุ่มสุดตัวจริงๆฮะ มาครับเฟร็ด เราส่งมาต่อเราตัดเข้ามาที่ ยิง โอ้โหไม่เข้าครับเราวิ่งตัดไปแล้ว เอาไปแค่เอาบอลลงสวยครับ ทีนี้เราต้องรอ เปิดโอ้โห เฟร็ดมาช่วยได้ คาเซมิโร่ น่าจะล้ำหน้าครับแล้วหมดเวลาครึ่งแรกไป
And so the first half story.
แรมซี่วอลคอต โลโม
Now, who can he play it to?
ชิปข้ามมา
Walker Peters.
ติดหรือเปล่าวอลเกอร์พีเตอร์ แล้วแม่ ว้าส่งผิดฮะ
Looking confident in possession.
โรโม
Walcott.
วอลคอต แรมซี่โรดิโก้ยิงติด DKR ครับโอ้โหแต่ล้ำหน้าใช่ไหม
Unfortunately, very important transfer story.
เข้ามาดีน
Now 100% official. Deal done.
แล้วยิงนะครับโอ้โหออกไป ตัดได้ฮะ เดฟเซปชั่นได้ แล้วส่งต่อสวยครับ ยิงติดโอ้
Look at that game. The atmosphere always good inside that stadium and two very good teams.
ข้ามมา
That's excellent defending following the
เปิด
Aston Villa.
ขอบอลครับ เหนื่อยครับ
Stadium. I'm really looking forward to that one.
And space to cross it.
ไปไม่ได้ฮะ โอ้โหเหนื่อยครับเบคแฮมเหนื่อยมากครับ
Side, but from both.
เปิดมา
And it still could be dangerous.
เปิดโอ้ติดฮะ ขอเปียงๆสักทีไม่ได้ยังไงวะ เปิดมา เราหมดเวลาเลยครับโอ้โหจบไปที่ 1-0 นะ
United are the winners today anyway. What did you think of their performance all told?
ถือว่า ก็ได้1 assist ไปครับแมตช์นี้ ก็ไม่ได้แย่อะไรฮะ match rating เราได้อันดับ1ของทีมเลยนะเห็นไหม ถือว่าแบบทุ่มเทสุดตัวฮะ แต่ Objective เราไม่ผ่านนะครับเนี่ย <laughs> คือสิ่งที่เราพยายามนะครับ match rating ต้องการ 8.5 เราได้ 7.7 ครับ Interception นะครับ half อ๋อในครึ่งแรกนะครับเราต้องแบบตัดบอลให้ได้นะครับ4ครั้งนะทำไปได้ครับส่งผ่าน7ครั้งแล้วส่งไป17ครั้งนะโอเคครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ part นี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องนี้ก็มุ่งไป 5,000 sub ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิป EP ที่3ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย